ในส่วนของ climate change อะค่ะก็แน่นอนว่ามนุษย์เป็นคนสร้างให้มันเกิดขึ้นแน่นอน ก็ฟังเวทีนี้ก็ทำให้คิดได้ค่ะว่าเราควรที่จะลดสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่ให้มันแบบในอนาคตให้มันดีขึ้นนะคะ หนูคิดว่าเริ่มที่ตัวเองก็คือลดการใช้ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่ง
ที่จริงแล้วเรื่องของการกินมันเหมือนแบบมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจนเราลืมมองในนัยยะที่มันลึกมากไปกว่านั้นก็คือที่มาของอาหารเราในแต่ละมื้อพอมาที่นี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แบบมีกินอย่างเดียวอะแต่ว่าที่มาของการมีกินของเรามันก็ส่งผลกระทบกับเราส่งผลกระทบกับผู้ผลิตแล้วขั้นตอนต่างๆเนี้ยก็มันใหญ่ระดับโลกเลยอะแทนที่มันจะแบบเหมือนเป็นแค่อาหารมื้อเดียวของเราพอมองลึกลงไปแล้วโหมันตาม topic ที่เขาคุยกันเลยคือมันกระทบทั่วโลกเลยอะค่ะ
ความยั่งยืนเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเหมือนให้ความสำคัญกันมากขึ้น แล้วด้วยความที่องค์กรก็กำลังทำเรื่องความยั่งยืนอยู่อะค่ะ การที่เรามาเหมือนมาเปิดมุมมองจากทางบริษัทของบริษัทอื่นอย่าง GC อย่างเงี้ยเราก็ได้แนวคิดใหม่ ๆ ที่เราแบบเหมือนสามารถเอาไปประยุกต์ไปปรับใช้กับองค์กรของเราได้ด้วยค่ะ
ก็เวที Trash to Treasure นะครับก็ผมก็เข้าร่วมมาตลอดทุกปีเลยนะครับ โดยผลงานที่ผมนำมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วมาจากชุดกันฝน แล้วก็มีขยะที่เกิดจากชุดกันฝนเนี่ยจำนวนมาก ผมก็เลยเอาชุดกันฝนเนี่ยมาทำให้เกิดเป็นผลงานศิลปะขึ้นมาครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นสิ่งใกล้ๆตัวแทนที่มันจะกลายเป็นขยะเนี่ยเอานำมาสร้างมูลค่า หรือว่าสร้างแง่คิดสะเทือนสังคม ให้เรากลับมามองเห็นขยะนั้นจะให้มีคุณค่ามากอย่างไร ส่วนตัวผมก็นำเสนอผ่านงานศิลปะนั่นเองครับ
การบรรยายเกี่ยวกับ Art for Air นะครับ เป็นการพูดถึงความสัมพันธ์เกี่ยวกับอากาศ อากาศเนี่ยบางคนมันเป็นสิ่งสำคัญที่แบบเรามองไม่เห็นนะฮะ การที่ได้มาฟังก็เป็นการย้ำเตือนความสำคัญของสิ่งที่เราสูดลมหายใจอยู่ทุกวัน อย่างที่ท่านผู้บรรยายก็ได้กล่าวไว้ว่าขาดน้ำประมาณ 3-4 วันเราถึงจะต้องตายไปถูกไหมฮะ แต่ว่าอากาศเนี่ยความสำคัญของมันคือเป็นเสี้ยววินาที ก็3คำให้กับงานนี้นะครับ มุมมองใหม่ครับผม